โอเคค่ะทุกคนอัดต่อเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มเติมก็คือจะอัดว่าได้กรอบได้ได้รูปไอรีแล้วมันได้ได้รูปไอรีแล้วก็คือถามว่าได้รูปไอได้รูปโปรไฟล์รูปโปรไฟล์รูปโปรไฟล์ First Love เป็น skin ของไอไอรีแล้ว เราจะมากดแลกอีกทีได้ไหมก็คือกดรับอ่ะกดใช้รูปโปรไฟล์ก็คือเรากดไปที่คลังอ่ะทุกคนกดที่คลังคลังนะแล้วก็กดที่ตรงนี้มันจะมาเด้งมานี่แล้วกดที่คำว่าใช้นี่ประมาณนี้แล้วก็ได้แล้วนะคะ รูปโปรไฟล์ไอรีค่ะ เดี๋ยวขอเอาเอานี้ไปทำเป็นปกคลิปกันนะ โอเค นี่นะคะทุกคน นอกนั้นก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจาก skin เช่าก็เกลือ แล้วก็มากดตรงนี้นะคะทุกคนตกแต่งรูปโปรไฟล์แล้วก็เปลี่ยนรูปโปรไฟล์นะทุกคน อันนี้เราไม่เปลี่ยน เพราะเราว่าหน้าเรามันน่ารักอยู่แล้ว สวยค่ะหมายถึงว่าหน้าฉันสวยอยู่แล้วเราเล่น ก็น่ารักนะ มิมิ <laughs> เออจริงฉันก็มีรูปโปรไฟล์หลายรูปไหมเนี่ย แต่ฉันไม่อยากใช้แค่นั้นแหละขี้เกียจใช้อะนี่มีหลายรูปเลยบลาบลาบลาบาบานะจ๊ะทุกคน บางอันก็วิบวับบางอันก็ไม่วิบวับ แต่ถ้ารูปอันไหนที่เราตกข่าวตกตกข่าวไปไม่ทันเราก็จะรอเรากิจกรรมมันมา ก็มีรูปหลายรูปอะนะ แต่ฉันก็แบบ อืม ส่วนในตรงนี้ เดี๋ยวก่อนนะ แบบนึงนะทุกคน มันจะมีกิจกรรมคูปองมา อันนี้ก็ใครจะเติมก็เอาไปได้นะ เติมได้นะสำหรับฉันคือ ถ้าใครอยากได้ skin ก็มารับเนี่ย เดี๋ยวถามว่าฉันอยากได้ skin ไหม มันไม่มี skin ที่ฉันอยากได้อะอันนี้ skin ไวโอเลตก็อยากได้นะ แต่มันเป็น skin ที่มันไม่มีเอฟเฟกต์อะมันมีมีดีแค่โมเดลอะไบเหรอไบไม่มีตัวฮีโร่ ไม่ได้ main ไบไอรีเหรอมีอยู่แต่ไม่ได้เล่น ไม่ค่อยได้เล่น อันนี้เหรอรูปโปรไฟล์ไวโอเลตอันนี้ก็ไม่อยากได้เท่าไหร่ ไม่ค่อยอยากได้ ไม่ได้ main ไวโอเลตโอเค ใครที่ใครที่เป็น main ไวโอเลตก็ อยากจะได้ skin อยากจะได้รูปจะได้อยากจะได้กรอบโปรไฟล์เอ้ยไม่ใช่กรอบโปรไฟล์ อยากจะได้รูปโปรไฟล์ไวโอเลตก็ให้ไปเติมเอานะคะทุกคนเติมกิจกรรม Premium Pass นะคะ ถามว่าเติมเท่าไหร่แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูกันให้ก่อนว่าจะเติมเท่าไหร่ เออแป๊บสักครู่ อันนี้เซฟิล่านี่หว่า อันนี้วีล่า อันนี้ได้จากกิจกรรมแก้วทอง ก็มีสอง skin นะ ก็คือคาฟินี่กับอลิสที่ฉันแลกไปเพราะว่าฉันกดได้ อันนี้ก็เพิ่งเติมไปวันนี้แค่สิบบาทเอง เออ ไม่แพงมาก แค่สิบบาท เก็บเงินเอา เก็บไว้วันละนิดวันละหน่อย เล็กน้อยเข้าใจป้าทำงานเก็บเอา <laughs> ก็คืออันนี้ถ้าใครอยากได้ก็ไปเติมได้นะ Premium Pass กิจกรรมอยู่ตรงร้านค้าเลย กดที่กิจกรรม กดที่กิจกรรมนะคะทุกคนเดี๋ยวเราสอนนะอ่ะสอนในคลิปนี้เลยก็ได้ กดที่กิจกรรมนี้นะ กิจกรรมตรงไอ้ลูกชาลอตตรงนี้นะ แล้วก็กดไอ้กดเนี้ยหน้ารวมกิจกรรม แล้วก็กดไปที่ร้านค้านะทุกคน แล้วก็แล้วก็เลื่อนค่ะเขาก็จะเจอ Premium Pass ใช่ไหม กดตัวนี้และใช้เทม แล้วคุณก็จะเจอน้องไวโอเลตสุดสวยของคุณนะคะ แล้วก็คุณไบร์ทสุดหล่อ แล้วคุณไอริสุดแซ่บค่ะ แล้วก็จะมีรูปรูปไวโอเลตสุดน่ารักสุดตะมุตะมิสุดบ้องแบวอะไรก็ช่างเถอะนะคะ นี่นะคะทุกคนก็จะแลกได้ ถ้าคุณถ้าคุณอยากได้คุณก็ต้องไปเติมอีกเนี่ยซื้อตั๋วพรีเมียมเก้าสิบเก้า ถ้าถามว่าเราอยากได้ไหมไม่เราไม่ใช่ main ไวโอเลตนะ แต่ถ้าจะเติมมันก็เดี๋ยวต้องรออีกทีหนึ่งแค่เก้าสิบเก้าคูปองเอง <laughs> เรามีสิบคูปองอยู่แล้วไง ก็คือเติมเรานึกว่าเติม เติมแล้วมันจะได้เนี่ย ก็ไปเติมโปรโมชั่นเติมคูปองเนี่ย ก็นึกว่าจะได้ชิปก็นึกว่าจะได้ skin เทวนัส ก็คือมันไม่ได้ มันสุ่มเอาอะโอเค จบเรื่องในเทวนัสไปนะคะ ก็คือกิจกรรมนี้ Premium Premium Pass ถ้าถามว่าเราอยากได้ไหมก็อยากได้ แต่ถ้าถามว่า อีกใจหนึ่งเลยถ้าถามว่าอยากได้ไหมก็อยากได้แหละ แต่แบบ แต่ใจมันไม่ใช่ main ไวโอเลตไง ใจเราไม่ได้รักไวโอเลตใจเรารักเทลอะเรา main เทล ไวโอเลตก็ลูก จี เอ็ม แต่ก็แบบ โอเค ถ้าถามว่าอยากได้ไหมก็ก็อยากได้นิดนึงนะคะ แต่ก็แบบมัน skin มันมีแค่ดี มันมีดีแค่โมเดลโมเดลหน้ามันน่ารักไง หน้าสวยใช่ไหมนั่นแหละหน้าตามน่ารักนะคะตาโมตามิสวย สวยจริง น่ารักจริงบ้องแบลจริงนะคะ แต่เสียดายนะคะ เสียดายที่เอฟเฟกต์ skill ไม่มี คุณไบค์ก็เหมือนกันค่ะ คุณไบค์เรา คุณไบค์นี่เราก็ไม่อยากได้ ไอริก็ไม่ ไอริก็เรามี skin skin ไอริอะไรวะ skin ไอริที่คู่กับไฮเตะแล้วก็ไม่อยากได้ แต่อันนี้ก็อยากได้นะรูปไวโอเลตอะแต่ก็แบบเติมดีไหมวะ ไม่เติมดีกว่า เพราะอะไรน่ะเหรอ จริงๆเราอยากจะเก็บสะสมรูปโปรไฟล์ไวโอเลตไว้นะ แต่ต้องคิดดูอีกทีนึงว่าจะเติมไหม เป็นนักสะสมไงเออ มันก็จะมีตัวฮีโร่นะทุกคน ถ้าถามว่าเรามีไอริ skin ไหน ไอไออันนั้นมันเป็น skin เลเซอร์ใช่ปะนี่เรามี skin นี้แล้ว skin คู่กับไฮยาเตะ แล้วก็มี skin น้อง skin ไทยค่ะ แล้วก็มี skin ฮีโร่อีก อันนี้เป็น skin อันนี้ยังไม่ อันนี้ยังไม่ได้ limited ถามว่าอยากได้ไหม ก็ไม่อยากได้ ไม่ชอบ ไม่ชอบหน้ามัน ไม่ค่อย มันแบบ ถึงจะเฟี้ยวหน้ามัน หน้ามันเฟี้ยวนะ เหมือน หน้าเหมือนสกอยอะเข้าใจปะก็คือมันเป็นเลเซอร์ เลเซอร์นี่มันไม่เหมือนเลเซอร์เรซิ่ง เอ้ยนี่ไงเรซิ่งใช่เลย มันเป็น มันเป็นสาว สาวแว้นรถนี่หว่า นี่ไงเรซิ่งเห็นไหมตรง ตรง ตรง ตรงหน้าอกมันอะตรงเสื้อมันอะไม่ได้หน้าอกตรงเสื้อมันอะสีชมพูอะมันจะเขียนว่าเรซิ่ง skin skin ชื่อเลเซอร์นะคะ แต่ตรง ตรงเสื้อค่ะ ชื่อเรซิ่ง ก็คือแข่งรถนั่นแหละ ก็ไม่ค่อยชอบอะ ถ้าถามว่าชอบ skin ไหนที่สุดก็ชอบ skin นี้น่ารัก น้องน่ารักอ่ะ เหมือนเหมือนเหมือนอายากะตอนที่มีตอนเหมือนอายากะที่ใส่ หน้ากากเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่สิเหมือนในดาบพี่เหมือนในดาบพิฆาตอสูรเนี่ยที่มาโคโตะจะใส่อะที่รู้จักมาโคโตะปะถ้าใครรู้จักถ้าใครดูดาบพิฆาตอสูรน่ะจะรู้จัก ถ้าใครดูดาบพิฆาตอสูรจะรู้จักมาโคโตะ เออไม่ใช่มาโคโตะไม่ใช่มาโคโตะมาโคโมะ เออมาโคโมะ มาโคโตะเนี่ยมันไรเดนพี่สาวนั่นมันไรเดนมาโคโตะพี่สาวของไรเดนโชกุน เออมาโคโมะนะคะมาโคมาโคโมะก็จะมีหน้ากาก เป็นอย่างนี้แหละเป็นหน้ากากจิ้งจอกแต่นี้แต่นี้มันเหมือนหน้ากากหมาป่าเลยว่ะ ช่างเหอะจะหน้ากากอะไรก็ช่างแต่มันก็น่ารักแหละ แต่ถ้าถามว่า skin ไหนน่ารัก skin นี้น่ารักแต่ไม่มีตังค์เติมไม่ใช่ main อาริถ้าถามว่าทำไมไม่เติมไม่ใช่ main อาริค่ะ ตัวไหนที่เราไม่ใช่ main ตัวไหนที่เราตัวไหนที่เราไม่ใช่ main เราจะไม่เติม นี่ก็สวย แต่เราไม่ใช่ main ไอริค่ะเรา main อะไรเหรอเรา main เทล main บัตเตอร์ฟลาย main อาญา main แอนเนต main แวน main คิสซี่ main จิวเซียน main อลิส main มิน่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ main มิน่าก็เมื่อก่อนก็เคยติดมิน่าไม่เขียวอะอันดับจังหวัดอันดับที่เจ็ดสิบสองมั้ง ไม่ยังเจ็ดสองก็สี่สามไม่สี่ไม่เจ็ดสองก็สี่สองอะ ติดหนึ่งในร้อยมั้งหรือหรือหนึ่งในห้าสิบอะ ก็ main ลูอี้ ไอตัวที่จะโล่ทองทั้งหลายอะไอตัวไอตัวที่โล่ทองไอตัวที่โล่ม่วงอะก็คือเป็น main ทั้งนั้นเลยนะยอนก็ใช่ main เจียวเซียนก็เป็น main เหมือนกัน ไอพวกที่ตัวที่จะโล่ทองอะก็คือเราเป็น main นะทุกคนโอเคกดรับไอ้นี่ด้วย ไหนๆก็รีวิวเกาะรูปโปรไฟล์และรูปโปรไฟล์ไวเลสแล้วก็กดรับเลยกันกดรับอย่างนี้ โอเค โอ้ยเดี๋ยวเข้าไปทำภารกิจหลังเดี๋ยวเข้าไปเก็บตกโอเค งั้นก็โอเคบ๊ายบายค่ะทุกคนเดี๋ยวเก็บ Valor Pass ก่อน Valor Pass ก็ไม่ได้เติมค่ะไม่ได้เติมเลยทุก season เพราะว่ามันแพง โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบาย มารีวิวแค่นี้แหละบ๊ายบายค่ะทุกคน